เอาอีกแล้วครับ ผมลืม โอ้อีกสามสิบนาทีจะหมด คือ
กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ กดกริ่งด้วยนะครับ ตรงนี้ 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 ตรงนี้
วันนี้ออกมาเรียนในอาคารครับ ดูฟังบรรยายไปพลางๆครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปอ่านหนังสือ วันนี้เป็นวันปัจฉิมของพี่มหกเขา ใช้ชีวิตให้ เต็มที่ครับ บรรยายเสร็จ กำลังอ่านหนังสือ จะสั่งไปทำเสร็จ
ยิ่งกว่าไปรบที่บางระจันอีกนะฮะ ถลอกปอกเปิกหมด
วัน
เล่นบอล
วันนี้กินตลอดเมื่อวาน ผมก็เลย อ่าครับ มันเป็น ซี จี ไอ นะครับ โอเคครับ Let's go.